เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครูจะน้อง แปดนาฬิกายี่สิบสามนาที ยืดตัวตรงๆยืดตรงๆ เอาไปบรรยายอยู่เถรสมาคมเขาเจ้าเห็นรูปใส่สุดขาวพร้อมเพียงเฮี้ยงหน้ากันนั่งสมาธิ ก็คือยังเข่าท่าอยู่เห็นว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย สอนให้คนมีระเบียบ สอนให้คนมีวินัยสอนให้คนมีความรับผิดชอบ ที่รัฐสมาคมเพิ่นอยากให้เอาธรรมะไปกระจายสู่ชุมชน ว่าจังใดอปอปก อปกเป็น องค์การ อีหยังล่ะ กลางเพิ่นตั้งเป็นอนุกรรมการของเถรสมาคมส่วนกลาง แล้วก็มีอปจ อปอเป็นอำเภออปจเป็นจังหวัดอปตเป็น ประจำตำบล ศูนย์กลางอบรมประจำตำบลศูนย์กลางอบรมอีหยังนี่ล่ะ ตั้งมาแล้วตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดแต่ว่ามาขับเคลื่อนใหม่มาตั้งกรรมการขึ้นใหม่ เมื่อนี่ก็ได้เอารูปโรงเรียนศรีแสงธรรม ไปโชว์เพิ่นไปเว้าเพิ่นฟัง การจัดการศึกษาของพระของวัดของว่าของศาสนาเพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นมีอีหยังแหน่จังซี่ก็เอามาเบิ่งเพิ่นก็พอใจเพิ่นต่างคนก็ต่างชื่นชมยินดี เอ่อโรงเรียนศรีแสงธรรมคือเกิดขึ้นได้คือเฮ็ดได้โรงเรียนบ้านนอกคอกนาเป็นจังซั่นจังซี่เขาเจ้าก็ ถามเข้ามา เอิ้นว่า เด่นไปในงานเขาเจ้ามือนั้นมือได้เบิดมืองานมือนั้นมีโรงเรียนศรีแสงธรรมนี่ล่ะเด่นแน่ หมู่บ้านก็ได้ไปแจ้งเกิด พอดีที่อำเภอที่ว่าการอำเภอไปแจ้งเกิดหมู่บ้านเกิดได้ในวงการ การจัดการศึกษาของพระในพุทธศาสนา เฮ็ดอีหยังขึ้นมาแน่การพัฒนาสังคมเฮ็ดอีหยังขึ้นมาแน่ตัว พัฒนาสังคมโดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างโรงเรียนสร้าง วิทยาลัยพลังงานสร้างอีหยังก่อน แหล่งเรียนรู้พลังงานแหล่งเรียนรู้ทั้งการเกษตรการประกอบอาชีพให้ชาวบ้านเนี่ยผู้ปกครองเขามาร่วมหมู่บ้านก็ไปทายแปลงมาอีกสองแปลงสามแปลงเด้ แปลงโคกหนองนาผู้ปกครองสามแปลง จักสิเฮ็ดได้ซ้ำใดอืม คันบ่ขี้เกียจบ่ขี้คร้านบ่เล่นน้ำมันยาเสพติดบ่เล่นน้ำอบายมุขบ่ใช้ฟุ่มเฟือยบ่ใช้ จ่ายฟุ่มเฟือยก็คือสิรวยได้คือกันหนึ่งไร่หายจนเพิ่นว่าเฮ็ดไร่เดียวก็บ่มีก็บ่จนก็แก้จนได้ปลดหนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินได้ นี่ก็เป็นแนวทางที่โรงเรียนศรีแสงธรรมได้จัด ขึ้นมาแล้วก็นำไปเสนอให้ทางโลกกว้างเพิ่นเบิ่งโลกกว้างเขาเจ้าสอดส่องสายตาเขามาเบิ่ง เป็นจังไดโรงเรียน sisaengtham เป็นจังได๋สี่เป็นกว้างๆมุมกว้างให้เขาเบิ่งบัดถ้ามุมแคบเข้ามาก็คือหมู่เฮานี่ล่ะ อันนี้เว้าเรื่องภาพรวมของโรงเรียนบัดถ้าภาพแคบเข้ามาจ่อเข้ามานี่ล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นกิจกรรมแต่ละมื้อแต่ละเว้นกิจกรรมในห้องเรียนในชั้นเรียน กิจกรรมของผู้นั้นผู้นี้ครูนั่นครูนี่จังซี่ล่ะลากโต๊ะก็ให้ลากซุมื้อซุมื้อ ครูก็บ่ตรวจบ่ตาเฮ็ดงานก็บ่ใส่ใจหั่นตัวคันเขาเจ้ามาเห็นจังซี่เขาเจ้าก็สินายคือกันนี่ล่ะ นักเรียนก็เว้ายากพ่อแม่ ลูกเว้ายากพ่อแม่ปากเปียกก็สิเป็นจังซี่ล่ะ เว้า ดูเว้าความเก่าเว้านั่นเว้านี่คันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยก็สิไข้ขึ้นไปก็ดีขึ้นไปถือว่า รู้จักพัฒนาตัวตนขึ้นไป เอิ้นว่ามี การพัฒนารู้จักคิดมีความคิดความอ่านขึ้นมามีศีลสิกขาขึ้นมาเพิ่นว่า ไตรสิกขาการจัดการศึกษาแบบไตรสิกขารู้จักอ่ามีระเบียบมีได้มีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อส่วนรวมได้ก็เป็น เอ่อเอิ้นว่าศีลสิกขารู้จักมีศีลรักษาศีลเข้าไปอีกเติมขึ้นไปเพราะว่าเพิ่น เน้นไปทางหมู่บ้านศีลห้าเฮาบัดโรงเรียนถือศีลแปดจังซี่ก็ใกล้กันขึ้นมาไล่กันขึ้นมาแล้วก็ ปัญญาศึกษา การจัดการศึกษาที่ประกอบด้วยปัญญาบ่ให้หลงงมงายบ่ให้โง่เง่าเต้าตุนแต่ตัวหูจักคิดหูจักพิจารณาหูจักหาเหตุหาผลหาแยกแยะมันเป็นเหตุแบบนี้มันสิมีผลแบบใดมันมีผลแบบนี้มันเป็นเหตุมาได้อีหยังแต่ตัว เบิ่งหน้าเบิ่งตามันมันเป็นหยังมัน จึงเกิดเหตุแบบนี้เหตุการณ์จังซั่นจังซี่ มันมีสาเหตุมาแต่ไสมันเกิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นผลมาจากเหตุมันคือหยังซั่นตัวหูจักคิด หาเหตุหาผลซั่นตัว มันเกิดจากความอยากความอยากของอีหยังมันเฮ็ดให้เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ความยากพวกนี้ตัวไล่เข้าไปเบิ่งเข้าไป โลกทั้งนอกมันยังก็ วุ่นวายเข้าไปแนวนั้นแนวนี้ก็วุ่นวายแนวนี้ก็หลอกต้มตัวกันหมู่บ้านนี่ก็ถือต้มเขาเจ้าแซดมาไปเข้าไปเฟซของผู้ใดบ่ไปแฮกเฟซของครูบานึงก็มา โอนตังให้หน่อยโอนปัจจัยให้หน่อยเว้าไทยคือคือเว้ากับอัน นี่เด้โอนปัจจัยให้หน่อย หกพัน ตอนเย็นหกโมง เดี๋ยวคืนให้เพิ่นว่า ปกติก็บ่เคยขอเงินกันบ่เคยคุยกันก็เอ๊ะเพิ่นนี่ตัวเฮาแล้วว่าก็ได้บอกให้เพิ่นส่งเลขบัญชีมาเพิ่นก็ว่า ส่งปั๊บมาก็อีหยังก่อนายอีหยัง อีหยังหลักคำหรือหยังนะ อีหยังนั่นล่ะ เอาไปโพสต์อยู่ในเพจอยู่ไปเสิร์ชเบิ่งในสื่อใน Google มีจะว่าจักคดีเฮ็ดแชทไปตัวเอาเงินเขาไปยืมเงินเขาจังซี่ล่ะแฮกเฟซผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เขาไปยืมเงินเขา ยืมเงินผู้นั้นผู้นี้ยืมหมดยืมไปหมดก็เคยได้หลายเป็นคดีความแล้วก็ไปลักตัดสายไฟไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้ก็คนชั่วๆจังซี่มันก็เพ่นพ่านอยู่ในน้ำเฟซบุ๊กน้ำอันโลกโซเชียลนั่นล่ะ หาตัวมองหันหาตัวมองนี่ตัวเอาเงินเนี่ยตัวเอาคนเนี่ยตัวเอานั่นเอานี่แล้วแต่มันสิตัวเอาหาลางคนก็ ลูกยังไม่มีนมให้ลูกกินเลยตั้งแต่จังซี่ก็โอ้ยตอนสู้สิเอากันสู้คือบ่ถามกูก่อนว่าซั่นเนาะบ่ซาสิตายมาคือมาขอหาลางเทื่อก็บอกว่าพ่อป่วยสิไปโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลด่วน ก็เลยบอกให้ถ่ายบัตรเอาบัตรผู้ป่วยส่งมามิดอิงติ่งเอาบัตรประชาชนเจ้าของส่งมาก็มิด บอกแต่เลขบัญชีมาก็บ่ได้ก็บ่ให้คันมันป่วยอีหลีบาดเจ็บล้มตายดีก็สิซอยอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้มันก็บ่แม่นมันก็ถามมาตัวเอาแต่เงินเฮา มื้อนึงๆมันสิไปตัวเอาแต่คนบู เนี่ยโลกมันเป็นอันตรายโลกความจริงโลกเสมือนจริงก็เป็น ย่านอยู่แล้วอันนี้เลาะไปเลาะมาพวกอัน แลดแล่นหาอัน ไวรัสก็ เตรียมทีบเตรียมแดนจังมันสิเอาไปแพร่เชื้อใส่ไผแน่จังมันเสียมาติดเฮาบ่ติดเฮาอยู่นี่ล่ะ โลกอยู่ในโลกเสมือนจริงโลกโซเชียลโลก มโนโซเชียลหมู่นี่ล่ะเต็มทีบเต็มแดนปลุกปั่นปลุกระดมกันก็ใส่โลกมโนนี่ล่ะ ห่างคนก็เชื่อเป็นตุเป็นตะแต่มันเคยเห็นบ่เคยเห็นเว้าเรื่องนั้นเว้าเรื่องนี้เป็นตุเป็นตะปานเจ้าของเกิดท่านปานเจ้าของเห็นนำเด้อตัวอันนี้ก็ อันตรายคือกันเอิ้นว่าโลกมันมันกว้างไปสองชั้นสามชั้นเข้าไปบาดโลกโลกที่เป็นจริงกับโลกเสมือนจริงโลกจำลองโลกของจริงจำลองของจริงกับเป็นตาย้านคือกัน ล่าสุดก็มื้อเช้านี่เบิ่งข่าวอยู่ เด็กน้อยอายุหกขวบ สั่งอันแม่สั่งแท็บเล็ตมาให้เรียนออนไลน์อยู่บ้านนั่นตั่ว ไปส่งแล้ว ดีใจหลายเด็กน้อยดีใจหลาย ส่งจานน่ะซองมาฮอดเพิ่นสั่งของก็แกะออกเบิ่งว่าแม่นอีหยังล่ะแม่นเขียง เขียงเขียงไม้แหม ซื้อมาร้อยหนึ่ง <laughs> เอามาสั่นๆอันเขียงบางๆนั่นแหม สั่นๆคือแท็บเล็ต <laughs> เปิดออก ราคา พันหกร้อย หรือ พันเก้าร้อย นี่ล่ะ หมอเอาไปส่งคนเอาไปส่งกันเลยเช็คสถานะกันบ่ทันได้โอนเงินก็ฟ้าวเลยขึ้นบอกให้ถอนขึ้นเงินขึ้นระงับสั่งระงับการโอนไว้ที่ตนเด็กน้อยซั่วสิเก็บเงินมาได้ซั่วสิพ่อแม่สิหาเงินมาซื้อให้เพื่อสิได้มาเรียนออนไลน์เด็กน้อยดีใจหลายได้เขียงไม้ไม้บางๆเขาเจ้าเฮ็ดคือแท็บเล็ตนี่ <laughs> ได้เขียงอันนึงหลายคนพ่อแบบนี้ก็นี่ก็เป็นโรคที่มันอันตรายขึ้นไปสู้ก็อย่าพากันไว้เนื้อเชื่อใจคน อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนี่ใส่ได้ จะไปเชื่อแนวนั้นแนวนี้ง่ายๆอย่าไปเชื่อคนง่ายคนหลอกคนต้ม คนตัวมันหลาย เบิ่งอยู่ในโลกของความจริงเขาเนี่ยความจริงมันเป็นจังไดจิตใจเขาเป็นจังไดเขาหูเท่าหูท่านได้ละบ่ว่าซั่นนี่ล่ะปัญญาสิกขาปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็เกิดขึ้นท่วนตัวเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในโรงเรียนนี่แหละมันสิเป็นจังไดมันสิมีอีหยังขึ้นมากว่าสิมีปัญญาได้ก็ต้องมีการศึกษามีความรู้เติมเข้าไปบวกเข้าไปเรื่องนั้นเรื่องนี้หูจักคิดหูจักอ่านหูจักศึกษา เบิ่งให้มันรอบด้านตัวอีหยังมันสิไปสิมาผู้หญิงผู้ชายมันมีอันตรายรอบด้านจักมันไผเป็นไผจักมันนั่นมันนี่อีหยังก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เป็นเป็นข่าวแล้วก็น้อมมาใส่เจ้าของโอปนยิโก เบิ่งมาใส่เจ้าของอืม อันนี้บิดรถแต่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 เป็นผู้ใดล่ะไอ้ขี้หาดบ่ เป็นผู้ใด บิดรถบาดบาดมาบุญ บ่แม่นบ่ อืม อันนี้ก็ เป็นชีวิตอยู่ใน ไทบ้านผู้บ่าวไทบ้านผบทบเห็นว่าผู้บ่าวไทบ้าน นี่ก็เห็นให้มันเกิดขึ้นกับพระกันเอามาเบิ่งมาเบิ่งเจ้าของให้มันหลุดพ้นออกไปจากวงจรนี้ใครอยู่ในซุ่มใดมันมี ความห่าวความเฮืองอยู่ในตัวซุ่มผู้ยาผู้ยิ่งย่ำบ่ได้ผัวนั่นพระกันเบิ่งเอาในเด้อ วันหยุดวันหยังกับพระกันเป็นผุนเด้อเรียนน้ำตกอยู่พุ่นเด้อ น้ำตกแห้งกับพระกัน ออกไปรัดผู้บ่าวอยู่พุ่นเด้อ ได้ยินข่าวมันสิไม่แซวสิโทรไปบอกแม่มันอยู่ อืมอันนี้ก็ได้ซุ่มใดซุ่มมักไปเล่นไปเลาะไปรัดผู้บ่าวบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นเขาไปเล่นน้ำตกเพิ่นก็สิ ห่าวเฮืองไปรัดเขาก็เท่าหน้าอืม เอาเมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ที่ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด